เป้าต่อไป ที่จะทำให้ทุกคนปลื้มก็คือ วันครูวิชาธรรมกาย วันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน10ซึ่งตรงกับวันพุธที่2กันยายน พุทธศักราช 2563 ด้วยตัวเลข 2,644 ล้าน 103 จบ
สาธุ
มาสวดธรรมจักรบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารกันนะ เพราะเป็นวันที่สำคัญมาก ซึ่งใครจะคิดอย่างท่านก็ไม่ใช่ง่าย ไม่ได้ตายเถอะ แต่ท่านคิดแล้ว ก็ทำได้ด้วย แล้วจนในที่สุด ท่านก็ได้วิชามาสอนพวกเราทุกคน ซึ่งเรามาอยู่ในรุ่นที่ขยายวิชาและรักษาวิชา ทำความปรารถนาของท่านให้สมหวัง เพราะฉะนั้น เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันทะลุในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืมปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ขออนุภาพแห่งบุญที่ทุกคน ได้ตั้งใจมาร่วมกันสวดธรรมจักร จนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาล อภิบาลปกป้อง คุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ และให้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง จงทุกประการเทอญ
สาธุ